ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างเบิร์นลี่พบกับเชลซี ราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อ 1 ลูก เบิร์นลี่เตรียมเปิดสนามเทิร์ฟมัวต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านเบิร์นลี่ของกุนซือชอนไดรท์มีตัวเจ็บค้างอยู่ครับทำให้การจัดทัพนั้นยังมีปัญหาอย่างแน่นอน แถมผลงานเองเนี่ยก็ยังคงไม่เอาไหนตลอด 5 เกมหลังสุดในทุกรายการที่ผ่านมาครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดกลับมาด้วยสภาพทีมที่พร้อมรบในเกมนี้นะครับ ตัวเจ็บที่ค้างสต็อกอยู่เนี่ยก็หายแล้ว ประกอบกับผลงานทีมนั้นกลับมาเข้าที่จากเกมล่าสุดที่เก็บชัยในเกมยุโรปเหนือคลาสโนดามาได้ทำให้ดูแล้วเกมนี้เชลซีมาด้วยสภาพทีมที่พร้อมรบแบบนี้ครับ ประกอบกับผลงานก็เริ่มจะเข้าที่แล้วทำให้เกมนี้น่าจะสามารถบุกเคลม 3 แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยสิงโตน้ำเงินเชลซีสกอร์ที่คาดเชลซีบุกขย้ำเบิร์นลี่ 0-2